ตอนนี้มีคนคิดถึงคุณ เขาอยากเจรจากับคุณให้เข้าใจ ตอนนี้มีคนคิดถึงคุณ เขาอยากเจรจากับคุณนะคะ ให้เข้าใจ เป็นการ random เล่าเรื่องไพ่นะคะทุกคนนะ นึกหัวข้อได้มาทำให้ทุกคนฟังนะ ใครที่เข้ามาเห็นคลิปวิดีโอนี้นะคะ พลังงานนี้ตรงกับคุณค่ะ แล้วก็ใช้วิจารณญาณนะจ๊ะ ในการรับชมรับฟังเนาะ ดูได้ทั้งคนที่เกิดทั้ง 7 วันและ 12 ราศีนะคะ ทุกคนคะ ใช้พลังงานร่วมกันเนาะ รับพลังงานดีๆค่ะ รับพลังงานบวกเนาะ เชื่อว่าการที่เรารับพลังงานดีๆ รับพลังงานบวกอะจะทำให้เรามีความสุขแล้วก็ happy ใช่ไหม เออ เนาะ <laughs> ตอนนี้มีคนคิดถึงคุณมากนะคะ เขาอยากเจรจากับคุณให้เข้าใจค่ะ แรนดอมนี้นะคะ บอกแล้วนะ ดูได้ทุกคนที่เกิดทั้ง 7 วันและ 12 ราศีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ในประเทศไทย ทวีปเอเชีย ยุโรปทุกท่านนะคะ ที่มีใจรักการดูดวง ดูแรนดอม ดู pick a card ขอขอบคุณมากๆนะคะ จากใจจริงที่เข้ามารับชมรับฟังค่ะ มาชมกันได้เลยค่ะ คนที่อยากคิดถึงคุณเนี่ย เขาก็เป็นคนที่มีอีโก้เหมือนกันนะ ดูจากดาบแล้วเนาะ 8 ดาบ เป็นคนที่มีแผนการลับในใจเยอะมากๆ เข้าถึงยากอะคนคนเนี้ย ซึ่งเขาเป็นคนที่เหมือนตัวเขาเองอะก็พยายามไหม พยายามที่จะทำอะไรให้ตัวเองมีความสุข แต่เขาก็ไม่ค่อยได้ happy มากสักเท่าไหร่ เพราะตัวเขาเองอะมีเรื่องให้คิดเยอะหลายเรื่อง มีเรื่องให้คิด มีเรื่องให้เครียด มีเรื่องให้วิตกกังวล มีเรื่องให้ทดสอบหรือท้าทายในใจอยู่เสมอนะคะ ต้องบอกก่อนว่าตัวเขาเองมีคำถามกับตัวเองมากมาย แล้วก็คำถามบางคำถามอะมันก็มีคำตอบให้กับตัวเอง ซึ่งคนนี้นะ เป็นคนที่เก็บกดทางความรู้สึกมากๆ ไม่แสดงออกนะคะ ทางด้านอารมณ์ของเขาให้ใครได้รับรู้หรอก แต่เขาเป็นคนสองบุคลิกนะ ช่วงนี้จะเหนื่อยหน่อยกับตัวเขาเอง เพราะเขาเป็นคนคิดเยอะ มันไม่ได้เหมือนคุณนะคุณเป็นคนคิดแล้วคุณก็ปล่อยวางได้ แต่ตัวเขาเองอ่ะมันไม่ได้เป็น feel ที่แบบเฮ้ย ปล่อยวางได้อะไรขนาดนั้น ฉะนั้นแน่นอนค่ะ การที่ไม่ได้ปล่อยวางหรืออะไรบางอย่างหรือมุมบางมุมมันก็เลยทำให้มีบางสิ่งบางอย่างที่ตัวเขาเองอ่ะก็ค้นหาตัวเองอยู่มากมายนะเขาก็คุณเนี่ยนะคะจึงเหมือนว่าช่วงเนี้ยถ้าเป็นแฟนกันหรือจีบกันเนี่ยก็อยู่ในช่วงระหองระแหงกัน หรือคุยกันน้อยลง คุณอาจจะนิ่งลงมากขึ้นอะไรเงี้ยโอ้คุณอาจจะนิ่งลงมากขึ้น หรือคุณก็ตัวคุณเองก็ใช้ธรรมะมากขึ้นเห็นไหม The Hierophant ก็คือ คุณใช้ธรรมะมากขึ้น คุณรู้สึกสงบมากขึ้นน่ะ กับทางด้านเรื่องความรักอะคุณช่วงนี้คุณค่อนข้างที่ไม่ได้ตามหาความรักสักเท่าไหร่ เพราะตัวคุณก็มีเรื่องให้ปล่อยวาง มีเรื่องให้ต้องคิดเยอะอยู่หลายช่วงหลายขั้นตอนเหมือนกัน ฉะนั้นแน่นอนค่ะ พอมันมีเรื่องให้ต้องคิดเยอะ หลายช่วงหลายขั้นตอน มันก็รวมไปถึง การที่ คุณก็ มีความ เขาเรียกว่าอะไรอะกังวล ว่าถ้าคุณอะ ทำอะไรไม่ดีอย่างเงี้ยมันจะไม่ถูกใจเขาก็เลยปล่อยวางไหมอะไรอย่างเงี้ยที่ผ่านมานะมันเป็นช่วงที่ผ่านมา การคบของคุณกับเขาเนี่ย จะเป็นคน แดนไกลจากคุณก็ได้ หรือ คนที่อยู่ ต่างประเทศ ต่างจังหวัด ต่างแดน รักออนไลน์ บางคนยังไม่ได้เจอหน้ากันเลย พ่อม่ายแม่ม่ายลูกติดมาเจอกัน ซึ่งมีภาระเหมือนกัน แล้วก็เป็นอารมณ์คล้ายๆกัน เขาจะเป็นคนที่สองบุคลิกนะ ช่วงนี้นะ แล้วคุณก็เป็นคนที่ไม่ง้อไม่อะไรอย่างเงี้ย คุณก็รู้สึกว่า มันเป็นความเหินห่าง มันเป็นความคิดถึงที่เหมือนแบบอธิบายให้กัน ค่อนข้างที่จะยากนิดนึง คุณอยากชิลๆอะ คุณอยากใช้ชีวิตของคุณให้มีความสุขอะไรอย่างเงี้ย มันก็เป็นโจทย์ที่ถูกต้องแล้ว เพราะว่า นี่ไงไพ่ใบนี้มันขึ้นน่ะ ความนิ่งของทั้งสองคน อันนี้ก็เป็นคนที่เหมือนแบบอยู่นิ่งๆเฉยๆ แต่คุณรู้ไหมว่าความนิ่งของเขาเฉยๆของเขาเนี่ย มันไม่ได้หมายความว่าเขาอะ ไม่คิดถึงคุณนะ หรือเขาไม่สนใจคุณหรือว่าอะไรเงี้ย ตัวเขาเองก็มีให้เหลือหลายเรื่องมากๆนะคะ ที่เขาคิดอยู่ คิดวิเคราะห์ อยากจะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างให้มันสำเร็จ แต่มันติดตรงอารมณ์ของเขาเนาะ ธาตุลม ใจร้อน พูดตรง แล้วก็ไม่ฟังใคร ดื้อไหมก็ดื้อนิดนึง ไม่นิดก็เยอะ <laughs> คุณอยู่ในช่วงที่มันเป็นเหมือนอันนี้เนาะ จริงๆอะ คุณเป็นคนที่ให้กำลังใจเขามาตลอดเนาะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณเป็นคนที่ให้กำลังใจ ให้แรงบันดาลใจ หรือให้คำ support เขาหลายๆเรื่องนั่นแหละ แต่มันต้องปล่อยวางหรือว่า เลือกที่จะนิ่งให้กับเขา เพราะว่าบางมุมบางอย่างบางช่วงที่มันไปกันไม่ได้ หรือที่มันเข้ากันไม่ได้ มันก็ต้องนิ่งอะ เพราะว่าถ้ามันฝืนไป มันก็จะทำให้ความรักของคุณกับเขาไม่มีความสุขหรือ เอาง่ายๆมันไม่ happy อะ มันไม่ happy มันก็ต้อง เฉยๆก่อนใช่ไหม ฉะนั้นแน่นอนค่ะ การเฉยๆของคุณหรือว่าอะไร มันก็มีอิทธิพลของเขา กับเขากับใจเขา เพราะว่าเขาอะถูกแบบเหมือนคุณอะตามใจมาตลอดไหม หรือคุณอะ เป็นคนที่ support เขามาตลอดอะไรอย่างเงี้ยนะ เรียกร้องความสนใจแต่ไม่รู้จะใช้มุมไหนในการเรียกร้องก็เป็นคนทื่อๆแบบเนี้ย บางครั้งการส่งข้อความของคุณก็ไม่ได้ รับตอบโจทย์จากเขา ซึ่งเขาจะเป็นคนที่เหมือนแบบเข้าใจยากอะเข้าใจยากในมุมของเขา เข้าใจยากมากๆว่าตัวเขาเป็นยังไงอะไรยังไงอะไรเงี้ยประมาณนี้แหละ นะคะ แล้วก็เหนื่อยนะคะ ตัวเขาเนี่ยเอาจริงๆนะ คนนี้นะที่ดื้ออยู่เนี่ยเหนื่อยกับบางสิ่งบางอย่างรอคอยอยากให้คุณไปง้อ อยากให้คุณเห็นใจอะไรอย่างเงี้ยเรียกร้องความสนใจเก่ง จะเป็น รัก ความสัมพันธ์ที่อยู่ในความลับของคุณก็ได้คนนี้นะ บางคนเนี่ยมีคู่มีแฟนอยู่แหละ ก็ยังแอบแซบแอบคุยกับคนนี้อยู่เลย <laughs> เรื่องปกติเนาะ ของเรื่องความรักอะบางคนก็รอคอยความรักของ อีกฝ่ายหนึ่ง อีกฝ่ายหนึ่งก็ไม่ตอบโจทย์อย่างเงี้ยมันเป็นความเหงาเนาะมันเป็นความเหงาของในใจ ในยุคสมัยนี้มีเยอะ คนที่ดูนี่ก็เป็นเช่นกันใช่ไหมล่ะ อะ เย่อหยิ่งในศักดิ์ศรีและกำลังคิดถึงอะไรบางอย่าง ก่อนหน้านี้คุณจะหยิบยื่น เหมือนหยิบยื่น อะไรให้เขาเขาก็ไม่ได้อยากจะตอบรับความในใจของคุณหรอก หรือไม่ได้แสดงออก เพราะอะไร เพราะอีโก้หรือกำแพงที่มันมีเยอะเกินไป บางครั้งกำแพงที่มันหนาเกินไปอะ มันก็ทำให้ตัวเขาเองเหนื่อยเองนะคะ มันก็ทำให้ตัวเขาเองเหนื่อย ทำให้ตัวเขาแบบ สับสนกับตัวเอง นะคะ ความเหนื่อย ความท้อ ความไม่รัก หรือความที่เขาเป็นเขาเน่ะ มันทำให้ตัวเขาเหนื่อยเอง ใครก็ช่วยเขาไม่ได้หรอก ถ้าตัวเขาเองอะ ไม่ช่วยเหลือตัวเอง ถ้าตัวเขาเองไม่ช่วยเหลือตัวเอง คุณจะอยู่ในแค่ระดับหนึ่ง เหมือนตัวคุณเองก็รู้จักการพอดี รู้จักตักตวงความสุขของคุณเอง คุณใช้ธรรมะ อยู่กับคนนี้คุณต้องใช้สติมากๆเลย เพราะเขาเป็นคนที่ เอาแต่ใจตัวเองไหมก็ใช่ เอาแต่ใจตัวเอง แล้วก็มีความคิดเป็นใหญ่ ความคิดของเขาเนี่ยต้องเป็นที่หนึ่งศูนย์กลางของจักรวาล นะคะ ที่ผ่านมานะ ที่ผ่านมาก็ มีช่วงจังหวะเยอะแยะมากมายนะคะ มีช่วงจังหวะเยอะแยะมากมาย แล้วอะไรก็ตามนะคะ ที่เป็นอยู่ตรงเนี้ย ตัวเขาเองอะ เหมือนสำนึกหรือคิดได้ เหมือนเหนื่อยกับการอยู่คนเดียว ท้อใจกับการอยู่คนเดียว หรือ ไม่ค่อยสบายอกสบายใจไอ้สิ่งที่ตัวเองทำเนี่ย ไม่ค่อยสบายอกสบายใจ รู้สึกว่าเหนื่อยกับสิ่งที่เป็น รู้สึกว่าเหนื่อยกับสิ่งที่เป็น แล้วก็ รู้สึกว่ามีแรง กดดัน นะคะ รู้สึกว่ามีแรงกดดันกับสิ่งที่ เป็นและเจออยู่ณตอนเนี้ย นะคะ แล้วบอกได้เลยว่าตัวเขานะคะ คิดถึงคุณมากๆ คิดถึงแบบ อยากที่จะนิ่งให้ได้เท่าคุณสักครึ่งหนึ่งหรืออยากที่จะเดินเข้ามาหาคุณอธิบายความในใจหรือคำพูดบางคำพูด ให้คุณได้รับทราบให้คุณได้รับรู้ เพราะว่าตัวเขาเองอะต้องบอกไว้ก่อนว่าไอ้บางที บางมุมมันก็จะมีมุมที่สะท้อน ลักษณะอัตลักษณ์ของเขา ความเป็นตัวของตัวเองความอินดี้หรือการเข้าถึงยากของเขาอะนะคะ คุณน่ะเป็นคนที่ เขาเรียกว่าเป็นคนที่เข้าใจอะไรง่าย มองโลก มุมกว้าง มองสิ่งอะไรที่มันสวยงาม เพราะคุณเป็นคนที่บวกพลังบวกของคุณน่ะ เปลี่ยนเขาได้เยอะเหมือนกัน นะคะ แต่มันก็ขึ้นอยู่กับตัวเขาด้วยว่าตัวเขาจะวางในฟอร์มไหนเพราะเป็นคนคิดเยอะเนี่ย ไพ่ใบนี้มันบ่งบอกเลยว่าตัวเขาคิดเยอะ แล้วก็ บ่งบอกเลยว่าตัวเนี้ยเขากำลังคิด อยากจะหาวิธีการหรือแผนการที่จะเข้ามาเคลียร์หรือเจรจาใจกับคุณ เพราะตัวเขาก็ไม่ได้อยากจะตัดจบความสัมพันธ์หรือลืมคุณไป แต่ด้วยวิถีชีวิตระยะทาง การพูดคุยกันเจรจา มันทำให้ทั้ง ตัวเขาและตัวคุณมีความห่างเหินและโดยเฉพาะคุณอะคุณปล่อยวาง คุณนิ่งเฉยคุณปล่อยวางคุณ ไม่อยากจะรับรู้อะไรอีกแล้วอย่างเงี้ยไม่อยากจะรับรู้ว่าไอ้บางสิ่งบางมุมอะเฮ้ยบางสิ่งมันไม่จำเป็นที่จะ เรียกร้องความสนใจอะไรมาก นี่คือตัวคุณค่ะ นะคะ นี่คือตัวคุณที่มัน เกิดขึ้นณปัจจุบันนี้นะคะนี่คือตัวคุณ ระบบระเบียบแบบแผนวิธีการนะ หรือการดำเนินงาน ที่มันทำให้ ทั้งคุณกับเขาอะ ค่อนข้างที่จะคุยกันน้อยลง contact กันน้อยลง คุณกลับหันกลับมารักตัวเองมากขึ้น Queen of Pentacles เนาะ คุณรู้สึกว่าไอ้สิ่งที่คุณให้ไปอะมันเท่ากับศูนย์เลย หรือมันเหนื่อยนะกับคนคนนี้นะ คุณลองคิดกลับกันซิว่า ตอนนี้ฉันจะต้องเดินหน้า เนี่ยนี่คือตัวคุณกำลังพัฒนา นะคะ ตัวคุณกำลังพัฒนา ตัวคุณกำลังที่จะเดินหน้าหรือโฟกัส สิ่งหนึ่งสิ่งใดที่คุณอยากเป็น ฉะนั้นแน่นอนค่ะ สิ่งที่คุณกำลังทำอยู่ตอนเนี้ย นะคะ สิ่งที่คุณทำอยู่ตอนเนี้ยมันคือสิ่งที่ตอบโจทย์กับคุณแล้วล่ะความสุขของคุณที่มันห่างหายไป คุณดูแลเขาคุณ support เขาแต่คุณลืม support ตัวเอง มันเหมือนตัวคุณก็โหยหาความรักเหมือนกันนะคะ ที่ผ่านมาเนี่ย โหยหาความรักความต้องการหรือ สิ่งต่างๆที่มันเป็นหรือที่มัน support อยู่ตรงเนี้ย มันรู้สึกเหนื่อย มันรู้สึกว่าตัวคุณอยากที่จะทำอะไรก็ได้ ให้มันมีความสุขหรือก้าว พัฒนา ชัดเจนหรือมีบางสิ่งบางอย่างหรือบางมุม ที่ทำแล้วมีความสุขมากขึ้น นี่คือตัวคุณไพ่ใบนี้นะคะ Queen of Pentacles หาเงินดีกว่าเนาะ <laughs> ขี้เกียจตามละ คนขี้งอ เอ้ย คนขี้งอ คนขี้ดื้อใช่ไหม เออ เดี๋ยวถ้าเมื่อไหร่ที่เขาต้องการเขาก็จะทักมาเองใช่ไหม เพราะคุณรู้ เอาง่ายๆคุณเป็นคนค่อนข้างรู้ใจเขา รู้ว่าตัวเขา step เขาเป็นเช่นไร แล้วตอนนี้บอกได้เลยว่าเหนื่อยท้ออยากเจรจา อยากพูดกับคุณให้เข้าใจ คุณไม่ได้อยากจะดัดนิสัย คุณไม่ได้อยากที่จะเอาคืนหรือว่าอะไรใดๆทั้งสิ้นนะ ดูจากไพ่เนี่ย คุณเหนื่อยกับเขามากกว่า แล้วการที่คุณเป็นคนที่เป็นตัวของตัวเองแบบเนี้ย มันหมายความว่าตัวคุณก็โอ้ยรักตัวเองนะ กลับหันกลับมารักตัวเอง แล้วก็ดูแลตัวเอง support ตัวเองมากขึ้น แล้วถ้าเขาต้องการคุณเดี๋ยวเขาก็จะเดินกลับมาเอง แล้ววันนี้มันเป็นวันที่ชัดเจนกับหัวใจเขามาก เขารู้สึกท้อเมื่อไม่มีคุณ เขาอยากจะเจรจาอยากพูดจะคุย อยากให้คุณได้รับรู้ถึงความรู้สึกอันแท้จริงเลยแบบนั้นกับเขา เนี่ย ตัวเขา The Moon คิดกับหัวกับหางคิดอะไรก็ไม่รู้ เนี่ย ตัวเขาเองอะคิดว่าตัวเขาไม่มีความสุข หรือตัวเขาอยากที่จะโฟกัสอะไรบางอย่างเดินไปข้างหน้า แต่จะทำยังไงดีอยากให้คุณประทับใจหรือต้องการในตัวเขา เพราะตัวเขาเองก็เป็นคนที่เหมือนแบบ ไม่เข้าใจอะอีกมุมหนึ่งเขาก็ไม่เข้าใจในมุมที่เขาเป็นเหมือนกัน เช่นกัน ฉะนั้นแน่นอนค่ะ มันก็จะมีบางมุมที่มันรู้สึกว่าตัวเขาจะต้องพัฒนาตัวเองใช่ไหมหยุดความเป็นอีโก้ลง หยุดความเป็นคนที่มีมาตรฐานสูง หรือหยุดความเป็นผู้นำที่ไม่ได้เรื่องอะไรอย่างเงี้ย บางครั้งนะเขาเองนะคิดว่าเอ้ยตัวเขาเนี่ยมันเป็นคนไม่ได้เรื่องจริงๆไอ้สิ่งที่เขาได้รับจากคุณเนี่ยมันคือก็คือมันก็สมควรแล้ว เพราะว่าตัวเขาที่ผ่านมาเขาก็ไม่ได้ดูแลอะไรดีมากมาย กลับมีน้ำตาร้องไห้เกือบทุกวันเนี่ยเห็นไหมแปดดาบทำอะไรไม่ได้ด้วยจัดการอารมณ์บริหารอารมณ์ตัวเองไม่ได้ The Moon ตอนคืนก็ร้องไห้เสียใจกับพฤติกรรม หรือสิ่งที่เป็นเมื่อรู้สึกว่าตัวเองไม่มีความสุข ไม่มีความสุขเลย กับสิ่งที่เป็นอยู่นะช่วงปัจจุบันนี้ รู้สึกว่าตัวเองไม่มีคุณค่ากับตัวเอง รู้สึกว่าตัวเองถดถอยกับสิ่งตัวเองเป็น หรือรู้สึกว่าตัวเองอะไม่มีแรงที่จะทำอะไรใดๆทั้งสิ้น แน่นอนค่ะ ฉะนั้นหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่มันมีความรู้สึก หรืออะไรก็ตามที่ตัวเขาเป็นนะเขายังพร้อมอะมันเหมือนมีความพร้อมที่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขตัวเอง ให้มันดีขึ้นเพราะเขารู้ว่าการที่เขาทำแบบนี้อยู่ตลอดเวลานะมันไม่ได้ช่วยส่งเสริมหรือทำให้เขามีความสุขเลยอีโก้มันก็กินไม่ได้นะคะ หรือฟอร์มเยอะก็กินไม่ได้ มันจะขึ้นคานอยู่แล้วเนี่ย <laughs> แบกแต่ปัญหา รับแต่ปัญหากับทางบ้าน รับแต่ปัญหากับในองค์กร เหมือนเรื่องความรักของเขาเนะ่ยไม่ค่อยได้อะไรอะไม่ค่อยได้ตอบโจทย์ไหมไม่ค่อยได้มีความสุขสักเท่าไหร่ ฉะนั้นแน่นอนค่ะ อะไรก็แล้วแต่หรืออะไรก็ตามที่ เป็นอยู่ตอนเนี้ยเขารู้สึกว่า เขาควรนะ ที่จะทำอะไรที่มันดีกว่านี้ หรือควรที่จะ เห็นคุณค่าตัวเองมากกว่านี้ ที่ผ่านมาเขาไม่ค่อยได้เห็นคุณค่าตัวเอง หรือ เขาไม่ค่อยได้เรียนรู้ ตัวเองว่าตัวเองอะที่จะต้องทำอะไรยังไง เพราะตัวเขาเองก็มันเหมือนแบบที่ผ่านมาก็มีหลาย สิ่งหลายอย่าง หรือบางสิ่งบางอย่างที่ พอทำแล้วมันก็ อาจจะไม่ ตอบโจทย์หรือ ไม่ดี กับสิ่งที่เป็นหรือสิ่งที่เจอเขาก็เลยรู้สึกว่าตัวเขาไม่อยากที่จะ เครียดอะไรไปมากกว่านี้ เพราะว่าการที่เขามานั่งเครียดอะไรมากๆอ่ะมันทำให้ตัวเขาเองรู้สึก กดดันกับตัวเองนะ กดดันกับตัวเอง แล้วก็กดดันกับความรู้สึกที่มันเป็นอยู่ มันไม่เป็นตัวของตัวเอง Temperance ค่ะไฮไลท์ของไพ่นะ <laughs> The Temperance นะในนี้ก็จะมีธาตุลมค่ะธาตุดินนะคะส่วนใหญ่จะเป็นธาตุลมกับดินไหมแล้วก็ธาตุน้ำ Temperance คือการเปลี่ยนแปลง เขาอยากเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่กับตัวเอง เขาอยากมีความสุข เขาอยาก enjoy สนุกสนาน หรือเขาอยากจะใช้ชีวิตให้มีความสุขจังเลย เขารู้สึกว่าสิ่งที่เขาเป็นตอนนี้ มัน หดหู่ มันท้อเนาะ เมื่อไรก็ตามที่เขารู้สึกเป็นแบบนี้เขารู้สึกไม่ชอบเลย แล้วจะยังไงได้อะมันก็คือตัวเขาเองอะ มันทำให้ ตัวเขา ไม่มีความสุขกับสิ่งที่มันเป็น นะคะ ไม่มีความสุขกับสิ่งที่มันเป็น Temperance ค่ะคือการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ ความรู้สึก ความ enjoy ความสนุกสนาน เขาอยากเป็นตัวของตัวเองที่สุด เขาอยากทำให้คุณรู้สึก ว่าเขาเป็นคนน่ารักของคุณ อยากเปลี่ยนแปลง แก้ไขตัวเอง คิดถึงนะคะ ไม่อยากใช้อารมณ์ แล้วก็อยากทำให้ทุกๆอย่างอ่ะมันดีขึ้น นะคะ คนขี้ดื้อคนนี้นะคะ หรือคนคนนี้ ที่อยากจะมีเจรจาคุณอยากใช้คำว่าขอโทษ แต่คำว่าขอโทษของเขาอะน้อยมากนะที่เขาจะใช้กับคุณ แต่วันนี้แล้วตอนนี้เขาอยากใช้ เขาอยากให้คุณได้รับรู้ว่าเฮ้ยตัวเขาอะ อยากเปลี่ยนแปลงนะ อยากทำไงก็ได้ ให้คุณได้เห็นใจเขาหรือให้คุณได้รักได้ชอบเขานะคะ มันเป็นพลังงานภาพบวกหรือพลังงานภาพรวมของเขา จริงๆความคิดลบของเขาอะ ถ้าเขาไม่ได้เป็นคนคิดลบนะ เขาจะเป็นคนที่น่ารักมาก แล้วก็เป็นคนที่สดใสคนหนึ่งเลยแหละ คนคนนี้นะ จะด้วยวิถีชีวิตการเป็นอยู่ การแข่งขันของเขาด้วยเนาะ หรือสิ่งที่เป็นอยู่ตรงเนี้ย มันทำให้เขาต้องรู้สึกถึงการแข่งขันมากขึ้น เอาล่ะนะคะ เขาไม่อยากใช้อารมณ์ เขาไม่อยากใช้อารมณ์กับคุณ หรือเขาไม่อยากที่จะทำอะไรไม่ดีกับคุณ นะคะ เขารู้ว่าถึงเขาจะใช้อารมณ์กับคุณไป คุณก็ไม่มีอากัปปฏิกิริยากลับมา เพราะคุณเป็นคนมีสติมาก แล้วคุณไม่เคยใช้อารมณ์กับเขา คุณมีเหตุผล เหตุผลของคุณมันยิ่งใหญ่ คุณเหมือนคนโตอะที่มีเหตุผลมาก แล้วก็ ไม่เคยละลาบละล้วง หรือพูดในสิ่งที่เขาไม่ต้องการนะคะ เป็นคนที่มีเหตุผลคนหนึ่ง แล้วก็เป็นคนที่เข้าใจมุมมองของทางด้านเรื่องความรัก ไม่เลอะเทอะ ไม่พูดจาเลือนลอย แล้วก็ไม่ทำให้เขารู้สึกหงุดหงิดใจนะคะไม่ทำให้เขารู้สึกหงุดหงิดใจ มุมบางมุมของชีวิต หรือสิ่งที่มันสะท้อน The World เขามองคุณเป็น The World The World ก็คือเป็นไพ่ที่ค่อนข้างที่จะสวยงามมากๆใบนี้ ไพ่แห่งความสำเร็จ ไพ่แห่งความรัก ไพ่แห่งความผูกพัน เขารู้สึกผูกพันกับคุณมากๆ เมื่อใดที่เขารู้สึกเจ็บ เมื่อใดที่เขารู้สึกว่าท้อแท้ใจ เขาจะคิดถึงคุณเป็นคนแรก แต่การกระทำของเขาว่าเขาก็ย้อนคิดนะไอ้สิ่งที่เขาเนี่ยคือการสำนึกผิด สิ่งที่เขารู้สึกว่าตัวเขาว่าควรที่จะโฟกัสอะไรให้มันดีกว่านี้ปะที่ผ่านมา ถ้ามันมีสิ่งที่โฟกัสที่ดีกว่านี้ ความรักมันก็จะไม่เป็นเช่นนี้เช่นกัน ฉะนั้นแน่นอนค่ะ วันนี้มันก็เป็นวันที่เขารู้สึกว่าเขาตกตะกอนทางด้านความรู้สึกด้วยจิตวิญญาณของเขาจริงๆนะคะ เขาอยากใช้พลังงานทั้งหมดทั้งมวลที่มีอยู่นะมอบให้กับคุณ เขาอยากใช้ความรักที่มีอยู่นะมอบให้กับคุณ แล้วก็อยากให้คุณได้เข้าใจว่าจริง ๆ แล้วเขาก็เป็นคนที่น่ารักนะ เป็นคนที่น่ารักสดใสนะ เป็นคนที่เข้าใจง่ายนะ แต่ตัวเขาเองก็ต้องหลุดจากความเป็นฟอร์มก่อนใช่ไหมนะคะ มันไม่มีอะไรเลยนะคะ ตัวเขาเองเนี่ยเขาไม่อยากขึ้นคานเพราะเขาเหนื่อย ตอนนี้อารมณ์ของเขามันเป็นอารมณ์ดิ่ง เพราะเขาก็รู้ตัวนะ ใครก็จะอยู่ใกล้เขาไม่ได้หรอกนะคะ เพราะเขาจะเป็นคนพูดตรงไปเลย แต่มันก็ไม่ได้ช่วยให้ความสัมพันธ์ทั้งคุณและเขาดีขึ้น มันต้องพูด soft ๆลงใช่ไหม การที่พูด soft ลงมันจะดีกว่าการที่พูดตรงนะคะ แล้วก็มันก็จะมีมุมมองทัศนคติหรือไลฟ์สไตล์บางมุมบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นณช่วงปัจจุบันทำให้ทั้งคุณและเขามองเห็นอะไรได้กว้างนะคะ ชัดเจนมากยิ่งขึ้น คุณและเขานะมีสิ่งที่คล้ายๆกัน ก็คือความเก่งนะคะ ความเก่งความกล้านะคะ ไม่ค่อยมีความกลัวสักเท่าไหร่นะคะ แล้วก็มองการไกล เป็นคนที่มองการไกลคิด มองการไกลรักลูกน้องและรักครอบครัวงานเนี่ย มีโปรเจกต์มีงานมีอะไรที่ทำคล้ายๆกันล่ะค่ะ แต่ความเป็นผู้ใหญ่ของคุณทั้งสองคนบางทีก็เป็นนักผู้บริหารเหมือนกันคล้ายๆกันเนาะวันนี้เป็นพลังงานภาพรวมนะคะ ตอนนี้มีคนคิดถึงคุณแล้วก็อยากเจรจากับคุณก็คุณที่อยู่แดนไกลคนขี้ดื้อของคนนี้แหละค่ะ คนนี้ก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเข้าถึงยากนะคะ แต่คนที่เข้าถึงง่ายก็คือตัวคุณนะเข้าถึงเขาง่าย เขารู้สึกสำนึกผิดหรือเขาอยากที่จะคุยหรือเจรจากับคุณให้เข้าใจในสิ่งที่เขาเป็น ว่าตัวเขาตอนนี้มันไม่ไหวแล้วนะ อยากที่จะขอโทษนะ อยากที่จะเหมือนแบบเฮ้ย ที่ผ่านมาเนี่ยปากเขาอาจจะไม่ดี หรือเขาอาจจะเป็นคนขี้เล่นขี้แหย่เกินไป หรือไม่ได้เข้าใจในสิ่งที่คุณเป็นเลย วันนี้มันก็เป็นวันที่เหมือนแบบ Wheel of Fortune เนาะอยากที่จะมาเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวหรือเนี่ยอยากที่จะเป็นส่วนหนึ่งในหัวใจคุณ ขอโทษนะที่ผ่านมาที่ทำให้คุณรู้สึก fail รู้สึกไม่ดี หรือรู้สึกปล่อยปละละเลย วันนี้มันก็เป็นวันที่ตกตะกอนทางด้านความรู้สึกแล้ว อยากที่จะเข้าหาคุณแล้ว อยากที่จะพบ The Magician เขาจะใช้ความรู้ความสามารถจะไม่ใช้อารมณ์นะคะ ในการที่จะเข้าหาคุณ เพราะที่ผ่านมามันเขาไม่อยากขึ้นคานอะเขาไม่อยากที่จะอยู่คนเดียวอะไรแบบนี้แล้วนะคะ เขาอยากจะหลุดจากฟอร์มหรือความเป็นอีโก้ของเขาอะเขาจะทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะพิชิตใจคุณให้ได้ ที่ผ่านมาเขาก็รับรู้แล้วแหละ ถึงความทุกข์นะคะ เมื่อไม่มีคุณ ขอโทษจากใจจริงที่ทำให้คุณเสียใจและไม่สบายใจที่ผ่านมา วันนี้ก็จะเป็นอีกวันหนึ่งที่เขารู้สึกว่าตัวเขาจะต้องปรับเปลี่ยนตัวเองให้มันดีขึ้น วันนี้เป็นพลังงานภาพรวมของคุณและเขานะคะ ใช้วิจารณญาณนะคะในการรับชม ขอบคุณทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามากดหัวใจกระดิ่งกิ้งกัง Subscribe <laughs> แล้วก็คอมเมนต์กันอย่างน่ารักเนาะเออต้องใช้สติค่ะ เชื่อว่าถ้าเรามีสตินะ เราก็จะมีสตังค์แล้วเราก็จะมีความรักที่ดีใช่ไหม วันนี้ไปก่อนนะคะทุกคน ทุกคนยิ้มได้ แม่หมอก็มีความสุขค่ะ วันนี้ไปก่อนค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะ Love you ค่ะ